สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
ใหม่ GPX Legend 250 Twin Mark III The Legend Forever
สวัสดีนะครับ พบกับรายการ GreatBiker Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยทางเราต้องขอขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยครับ ทาง GPX นะครับมีโปรแรงส่งท้ายปีของรถในรุ่น Legend 250 Twin เพียงจองรถ Legend 250 Twin ทางออนไลน์นะครับ รับ Gift Voucher ส่วนลด 5,000 บาท แล้วก็มีการรับประกันเครื่องยนต์นานถึง 3 ปีหรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะครับ โดยโปรโมชั่นนี้จะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2022 นี้ โดยสามารถจองรถได้ที่ทาง booking.gpxthailand.com ครับ โดยตัวรถ Legend 250 Twin นั้น จะเป็นรถคลาสสิกเรโทรสุดคูลนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2 สูบ พิกัด 250 ซีซี จ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีด GPX FI นะครับ ตอบโจทย์การเดินทางในชีวิตประจำวัน และเสริมความเท่ที่มาพร้อมความปลอดภัยด้วยดิสเบรกหน้าคู่ครับ เอาละครับ กลับเข้ามาสู่หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นกระแสข่าวลือที่มาแรงอย่างมากนะครับ ในประเทศอินโดนีเซีย เกี่ยวกับที่ทาง AHM นะครับ ผู้ผลิตรถมอเตอร์ไซค์ Honda ในประเทศอินโดนีเซีย อาจจะกำลังวางแผนนะครับ กับการเพิ่มผลิตภัณฑ์ในรูปแบบ Neo Classic Scooter กับเจ้า Scoopy 160 ที่จะใช้งานเครื่องยนต์ ESP Plus รุ่นใหม่นะครับ ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ กระแสข่าวตรงนี้นะครับ เกิดขึ้นจากเว็บไซต์ดังจากอินโดนีเซียอย่าง iwanbanaran.com ที่ไปค้นพบรหัสโปรเจกต์ลับ K2V นะครับ ในขณะที่โมเดลปัจจุบันของ Scoopy นั้นจะใช้รหัส K2F ซึ่งทางแหล่งข่าวเองนะครับ ก็เชื่อมโยงโครงการใหม่นี้เข้ากับ New Scoopy 160 ที่อาจจะใช้งานเครื่องยนต์ ESP Plus ขนาด 157 cc 1 ลูกสูบ 4 จังหวะ 4 วาล์วที่ปัจจุบันนั้นประจำการอยู่บนรถอย่าง Honda PCX 160 หรือว่า Click 160 รวมไปถึง ADV 160 นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นรุ่นยอดนิยมที่กำลังวางจำหน่ายในตลาดเอเชีย โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศอาเซียนรวมไปถึงประเทศไทยเรานะครับ สำหรับโปรเจกต์ลึกลับตรงนี้นะครับ ถือว่ามันมีรหัสที่มีตัวเลขต่างๆ รวมไปถึงตัวอักษรสุดท้ายด้วยนะครับสำหรับตัวอักษรด้านหน้าไม่น่าแปลกใจ เพราะว่ารหัสทั้งสองมีตัวอักษร K เหมือนกัน อย่างไรก็ตามความแตกต่างที่สำคัญด้านหลังนะครับทำให้ทางแหล่งข่าวสรุปได้ว่า นี่จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของรถ Scoopy นั่นเอง โดยเรามาดูกันนะครับว่าทำไมถึงมีการตั้งสมมติฐานขึ้นมาแบบนี้ อันดับแรกนะครับ รหัสนั้นแตกต่างกันมากเมื่อเทียบกับโปรเจกต์ล่าสุด ส่วนประกอบรหัสโครงการสำหรับตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ของ Honda นั้น มีความก้าวกระโดดจากตัวอักษร F ไปเป็น V นะครับ ซึ่งในทางปฏิบัตินั้นจะหมายถึงการขยับเปลี่ยนสายพานการผลิต ซึ่งอาจจะใช้ part ของชิ้นส่วนรุ่นก่อนหน้านี้ก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับ มักจะเป็นของใหม่ทั้งหมดนั่นเอง ปัจจัยสำคัญอีกอย่างก็คือตลาดในตอนนี้นะครับ หากเราจะนับเฉพาะในประเทศอินโดนีเซียนั้น Scoopy รุ่นปัจจุบันมียอดขายตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงตุลาคมมากกว่า 40,000 คัน ซึ่งชี้ให้เห็นว่าตลาดของ Scoopy 110 ในปัจจุบันนั้นก็ยังคงเดินหน้าไปได้ แต่การเสริมทัพในกลุ่มเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่กว่า ก็จะสร้างกลุ่มผู้ใช้งานรูปแบบใหม่ครับ อีกทั้งรูปลักษณ์ของตัวรถอย่าง Scoopy เองนั้น ก็มีความแตกต่างจากโมเดลในกลุ่ม 160 จากทาง Honda ในปัจจุบัน ที่จะให้อารมณ์ของรถสมัยใหม่ ซึ่งเจ้า Scoopy นั้นจะเข้ามาเติมเต็มช่องว่างตรงนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นรถที่มีทั้งความคลาสสิกและก็ความทันสมัยผสมผสานในตัวนั่นเอง ทั้งหมดนี้จะต้องบอกว่ายังคงเป็นเพียงข่าวลือและก็แนวคิดการวิเคราะห์เท่านั้นนะครับ ทางผู้ผลิตอย่าง AHM หรือว่า Honda อินโดนีเซียเอง ยังไม่ได้มีการออกมาตอบรับหรือว่าปฏิเสธข่าวนี้แต่อย่างใด อย่างไรก็ดีนะครับ เมื่อรหัส K2V โผล่ออกมาแล้ว ก็มีความเป็นไปได้ว่าที่เราอาจจะได้เห็น Scoopy รุ่นใหม่ในเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นในช่วงปลายปี 2023 หรือไม่ก็เป็นไตรมาสแรกของปี 2024 ก็ได้ แต่ว่ามันจะเป็น Scoopy ในพิกัดเครื่องยนต์ไหนกันแน่ ต้องมารอติดตามกันต่อไปครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge นะครับ ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการครับ และพบกับรายการ GreatBiker Talk กันได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge.